ไอ้มาจนได้
เบิ้ลเสียงเบาเบิ้ล
แต่พี่เบิ้ลน่ากลัวเมื่อกี้มันแบบมีคนกรี๊ดออกมาจาก
เนี่ยอย่างเงี้ย กรี๊ดแบบนี้
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมไมเนอร์คุงนะครับวันนี้เราทำอะไรนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่น map Sky Walker กันนะครับผมซึ่งกติกาหรืออะไรต่างๆนะครับเราจะมาฟังจากพี่เปียนะครับ
อีกแล้ว
ตลอดตลอด
เลย อีกแล้ว
สั้นๆสั้นๆได้ใจความนะ ใครยืนอยู่ไอ้บนบล็อกพวกเนี้ยรอดเป็นคนสุดท้ายคือชนะแค่นั้นแหละกติกาไม่มีอะไรมาก
ทำไมมันง่ายจังเลยอะครับ
จริง
ไปเริ่ม
ง่ายไปเริ่มเลยไป
ก็คือ บล็อกเราจะขยับด้วยนะครับผม
โอ้ชิ
พี่ไอซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มัม
พี่ไอซ์อย่าบังพี่
ต้องอยู่กลางๆไว้เกมนี้ครับ
อันนี้โหมดปานกลางนะอันนี้โหมดปานกลางเดี๋ยวมันจะมีโหมดโปรด้วย
พี่ไอซ์ห่างกันสักพักพี่ห่างกันสักพัก
ไอ้เบิ้ล
เฮ้ยใครก็ได้ลองเหยียบกระบองเพชรดูดิอยากรู้มันมี damage หรือเปล่า
มันมองไม่เห็น
<laughs>
อ้าวเนี่ยล่วงเลย
ล่วงไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วสอง
ไอเด็ก
ผมโทษขอเลยไหม
ฮึบ
พี่เดียไปซะแล้ว
อย่างหนัก
เดียวเวลาไปนะ
แล้วพี่ผมติดมุมแน่ผมติดมุมแน่
ผู้มองไม่เห็นผู้
เฮ้ยมันเพิ่ม speed มันเพิ่ม speed
เอาแล้ว
ว้าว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 
โอ้โหตายหมดเลยสนามตกพร้อมกันหมดเลยเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมกูดูห่างไกลจากคนอื่นมากเหรอ
ว้าวว้าว
เริ่มเห็นความจริง
ฮึบฮึบภูมิยาภูมิยาภูมิยา
อาจจะรอดใครจะไปรู้หรือเปล่านะ
ตกไปได้แล้วจริง
ดีค่ะพี่เบค่ะ
อย่ามาเบียดกันโชว์ยาโชว์บล็อกใครบล็อกมันโชว์บล็อกใครบล็อกมัน
บอกใคร
โชว์
ไอ้เหี้ยเหมือนวิชามันขึ้นแจ็คสันอะ moonwalk อยู่
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไปไหนก็ไป
สักพักพี่
ทางนี้ก็ได้ไปตรงก็ไปไม่ได้
ฮึบ
ไปได้
เอาพี่ตีตาย
ติดมุมแน่เลย
ไอ้เพชรดูตรงไอ้เพชรดิ
ตรงนี้โทเทมด้วยโทเทมทำอะไรได้อะ
ชุบชีวิตมั้งมันจะมี item ด้วยมันจะมี item ให้ด้วย
สิ้นอายุไข
อุ้ยเกือบแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วมันเพิ่ม speed อีกแล้วมันเพิ่ม speed อีกแล้วดูดิ
อ้าว
เอออ้าว
อะไรนะ
บล็อกนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยไอ้ภูกับไอ้
อ้าวเฮ้ย
เบ
เอาไป
โอ้ย
ไอ้โชว์อีกแล้ว
เหลือ โชว์ชนะ
จับแข้งมัน
ทับคลิปออกดิ คลิปออกไปเลย
โชว์ไปแล้วหนึ่ง เราเล่นกันทั้งหมดกี่รอบอ่ะ
แล้วแต่
ใช่
เกมโดดไปก่อน
แย่มากพี่เพชร
ตกแย่เลย
เอ้ยพี่ตีอ่ะนะพี่ตีเราเป็นพี่น้องกันพี่
พี่ฟิล์ม
พี่เดียมองไม่
อ้าว
อันนี้โคตรเร็วเลย
เฮ้ย
ไปดูก็ได้
รีบตายไปไหนกันอ่ะทุกคน
จริงทำไมทุกคนรีบตายจัง
มองไม่เห็น
ต้าบังทำไมอ่ะ
มันมองไม่เห็น
อาปักคำ
มองไม่เห็น
นะจ้า
เหลือกี่คนเนี่ย
กูต้องคายโชว์ให้ได้
เนี่ยพี่ด้านซ้าย
คนเดียวดีๆพี่ต้า
โชว์อันตราย
รู้ต้องไม่ถึงการ
ไอ้ไม่พอใจว่ะ
เฮ้ยโชว์ออกไป
ไอโชว์มันเหลี่ยม
สบายเลยอ่ะ
ไอโชว์ออกไปโชว์ออกไป
ว่าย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 
พี่ฟิล์ม
ปี
เพื่อนสปีด
ไม่ต้องมาเรียกกู
พี่อยากเกลียดน้อง
ไม่ได้ของตะขา
โจ้
ใจพีบีอยู่โซนพีอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดมีการใช้สมาธิ
ต้องมายืนบล็อกเดียว
ชิบหายแล้ว
ขอ
อันนี้ก็ได้
พี่ตากับน้ำแข็งนะพี่
โอ้ยเฮ้ยติดมุมกูจะติดมุมเฮ้ยชึบ
เสียเงินเสียเงิน
ไปโดดได้ไงอ่ะ
พี่ตามาอยู่กับผมพี่
เก่งเก่ง
ไม่อยู่เว้ย
ไม่ต้องมาเลยอยู่ตรงนั้นเนี่ยอย่ามา
จะหมดทางแล้ว
จะไป
จะหมด
พี่อยู่นะฟิล์มไล่กันได้เหรอ
ได้ผมได้
ไม่มีคำว่าพี่น้องในสนามรบ
ฮึบสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าด่าพี่รักใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยทำไมมันมากระจุกอยู่ทางนี้อ่ะ
เออนั่นดิฝั่งนู้นหาหมดเลยอ่ะ
ฉันจะไม่มีที่ยืนในสังคมละ
พี่ต้าตายพี่ต้าติดมุมตาย
อ้าวทำไมชักเกอร์โดนแช่แข็ง
ว้าว
เรียบร้อย
อ้าว
ต้าชนะ
คนนี้ก็ด้วยไม่คนชนะ
ทำไมต้องบูบี้ผมด้วย
เลิกเลิก
ชึบ
ไปเลยเห็นไหม
เขาได้อะไร
อ้าว
ได้เลยเธอเอ้า
เอาเกิดมา
เอ้าเอาเกิดมาตก
โอ้โหล่องหน
อะไร
อะไรวะเกิดมาตก
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหเกิดมาตกว่าแต่ฟักพี่ตีชนะเลยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่ทันเลือกเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไอเบ
อะไรครับ
สิริมงคลไม่ดี
พี่ตีบังผม
ไอ้เบิ้ลมาอยู่เบิ้ลอยู่กับเราเบิ้ลชนะเว้ยเชื่อเรา
กูบัง
มันมี
เฮ้ยแต่บล็อกพี่มันโคตรเร็วเลยต้องย้ายบล็อกแล้ว
มีแต่บล็อกมารังเกียจผม
สโตนมันชน TNT มันไม่เป็นไรเหรอมันจะชนแล้ว
เดี๋ยวระเบิด
บล็อกมารังเกียจผมเอ้า
เอ้ยมันมีปิดคนนะมันมีปิดคนนะ
ไม่จะปิดเลยพี่
ไม่ปิด
ไม่เอาไม่ปิดดีกว่าไม่ปิดดีกว่า
ไม่ปิดมันดิ
โอ้ยอะไรไม่เห็นเลย
อย่าให้ฉันไปรวมกับพวกนั้นชิบหาย
ไปอยู่
เกลียดเนาะ
อยู่ตรง TNT ดีกว่า
มาอยู่กับผม
นี่นะไอเบมันพูดขึ้นมาว่าปิดคนได้มันก็ไม่ปิดให้หรอก
จริงไม่ปิดหรอก แค่เสนอดูเฉยๆเฮ้ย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 
เอ้า
เซิร์ฟ
ตกใจหมด
ว่าตลกนะเจียดนะ
ไม่ตลกนะเซิร์ฟนะ
ได้อย่าเข้ามาลงผมได้อย่ามาเป็น
อืม
เฮ้ยจะติดลงตาย
ลาก่อนเบิ้ล
เย่ตัวเก่งตายแล้วตัวเก่งตายแล้ว
ตัวติงตายแล้วตัวติง
เดี๋ยวเจอผม อันนี้แค่แบบเมือง
อย่าอ้างอย่าอ้างครับอย่าอ้างอย่าอ้าง
โอ้โหโอ้โห
ไม่ครับไม่ครับผมไม่มีสิทธิ์พูด
คุณน่ะไม่มีสิทธิ์พูดตายไปแล้วหุบปากไป
ไม่คุณไม่มีสิทธิ์พูด
เฮ้ยเบิ้ลมีโทเทมมาเบิ้ลตรงเองมีโทเทมอ่ะ
ขอบางทีไม่ได้เลยอ่ะ
เบิ้ลเก็บ item เอ้ยเรียบร้อยฮะไอเบิ้ลมีอีกหนึ่งชีวิต
เฮ้ยมีเป็นตกปลาคืออะไรอ่ะ
คลิกใช้ดิลองคลิกใช้ดู
เค้กใช้ดู
อาจจะเขียวอยู่นะก็ได้นะเว้ย
โอ้
มิสเตอร์ทูอะไรวะ
เอา speed
อะไรวะ
มันบอกว่า suffer suffer อะไรที่อย่างไม่รู้
อ้าว
เอาไอ้ตาย
ไหนไอ้ใหญ่คิกสั้นเดี๋ยวเพื่อน
เอาดิเอาดิสามชายฉกรรจ์เอาดิ
ครั้งนี้ต้องเป็นของพี่แล้วนะ
ไม่ต้องเป็นของผมพี่
ไม่ใช่เองเว้ย
เบิ้ลอยู่ด้วยได้เปล่า
ไม่ได้
เบิ้ลอยู่ด้วยได้เปล่า
เก็บทำลายมิตรภาพ
เบิ้ล
เฮ้ยเฮ้ยเบิ้ลเบิ้ลมี snowball เบิ้ล
มันเร็วเกินไปแล้ว
อะไรเบิ้ลอะไรไม่ทำอะไร
ไอปลาอะไรอะเมื่อกี้
ไม่มี
เบิ้ล
เดี๋ยวหน่อย
เฮ้ย
เหลือสองแล้วอ้าว
ปลาแก่
ตาลงไปเลย
นิ้วลื่นนิ้วลื่นนิ้วลื่น
ขี้โกงไม่ได้
พี่ต้าชนะได้ไง
ผมเปล่าผมเรื่องแสงเห็นเปล่า
หายไปแล้วพี่
ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้
อ้าว
เถียงกันอยู่ได้เถียงกันอยู่ได้กดให้
โอ้โหพี่ตีอีกแล้วอ๋อ
ผมรักธรรมชาติ
โอ้ยแรกอะแรกแรกแรก
อ้าว
วายพี่ตีเรานี้ผมรอดนะพี่
ทำไมพี่เดียวตายบ่อย
ตกคู่ไม่ใช่
ไอ้ยาไอ้ยาไม่เอาไอ้
ไม่ใช่หรอกที่ตกบ่อยเพราะว่าประชาคนโคตรเยอะเลยเรียบเลยอะไรประชาคนเยอะเกิน
อยู่เลยไอ้เหี้ย
ใครอะอย่านะไอ้
เพชรเพชรโดนมาเพชรโดนมาเดี๋ยวกูโดนไปซุนอ้าเพชร
ไม่เล่นได้ไหม
ไหลกันเป็นน้ำตกเลย
อุตส่าห์จะเสียสละให้เพื่อน
ผม
ตายคู่
ตายคู่
ละลายหายาย
พี่ต้าพี่ต้าข้างล่างมีสาวๆนะพี่ลงไปหาเลย
ไม่เอาไม่เอา
ตามมั่วๆเลย
ตกตอนนี้ได้เงินนะพี่
ไม่มันเป็นยุนะ
ศักดิ์ศรีค้ำคอ
เบิ้ลออกไปนะไอ้สกปรก
โอ้ยตก
เอาไอ้
มันเร็วขึ้นอีกแล้วมันเร็วขึ้นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเบิ้ลติดมุมนะเบิ้ล
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
เบิ้ลโดดไปเบิ้ล
เซียนเซียน
ไอ้เบิ้ลมันเสียนโดดเหมือนกันนะเบิ้ลระวังร่วงครับเบิ้ลเบิ้ลระวังร่วง
เบิ้ล
เฮ้ยมาเร็ว
เบิ้ลเบิ้ลโดดไปเลยเบิ้ลโดดไปเลย
ชนะว่ะเอาไม่เนอะ
พี่เหลือไมเนอร์พี่
ชุบชุบชุบไปนะพี่ไปนะชุบชุบ
ไม่
มีโทเทมด้วยอ่ะ
เอาจริงนะ
เอาว่ะ
ไม่มีใครคนชนะสองเนี้ย
อืม
ตาย
ตายแล้ว
พูดใหม่
ตายแล้วพี่พี่ต้าชนะอีกแล้วอ่ะ
เริ่มมาแล้วเว้ยเริ่มนำแล้ว
พี่ต้องแค่อ่อนให้พี่
โม้โคตรโม้อ่ะ
ไม่เราเล่นให้ครบทุกด่านเลยไป
พี่ตาเดี๋ยวจะขึ้นคมเพลงรังแกคนแก่
เข้ามาใกล้ผมพี่ต้าพี่ต้าออกไปพี่ต้าออกไป
เฮ้ย
เฮ้ยออกไม่ได้เว้ย
ติด
ไปบล็อกนี้แหละ
เอ้าตายคนแรกเลย
อ้าวเบ
ด่านนี้มันอัปมงคล
ไมเนอร์
ผมสับ
สวัสดีค่ะพี่ภูผา
เอ้ยสองคนนั้นอยู่ด้วยกันลองตัวเป็นรูนะ
เอาล่วงคู่
พี่เดียอย่าเข้ามาใกล้ผมพี่เดียอย่าเข้ามาใกล้ผมพี่อย่าเข้ามา
ไม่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 
Don't touch me
no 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 โควิดโควิดโควิด no no ห่างก่อนห่างก่อน
โทรไม่ต้องมาหากูไปไกลๆไปไกล
ไม่ต้องมารักกู
โว้โว้โว้ไม่
โยโยโยยาย
อ้าวพี่ตีไปแล้ว
ก็ตัวตึง
อ้าวเพชรลงไปแล้ว
ๆเราตายเพราะข้ามบล็อกตลอดเลยอะ
โอ้โห
เลยความเร็ว
เร็ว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 เกินเร็วเกิน
no no no
เร็วไปแล้วเร็วไปแล้ว
เราตายเพราะข้ามบล็อกตลอดเลยอะเศร้าอ่ะ
เร็วไปแล้ว
ไอ
เร็วไปแล้ว
อ้าวตัวตึงตายแล้ว
ตัวตึงตายแล้ว
ให้พี่เบนชนะบ้างทุกคนเป็นผู้ชายไหมต้องให้ผู้หญิง
เฮ้ยพวกยูอะเป็นผู้ชายเปล่าพวกยูอะ
เป็นผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ก็เคยเป็นเคยจากบ้านนา
เอ้า
เอาเบิ้ลเอ็งผลักพี่เอ็งผลักพี่เดีย
พี่ยา
รังแกรังแกพี่รังแกรังแก
เฮ้ยเฮ้ย
นินทากูปะ
เบิ้ลเบิ้ลอย่ายอมแพ้เบิ้ลเบิ้ลอย่ายอมแพ้พี่ต้าเบิ้ล
ได้ได้ได้
เบิ้ลเราเชียร์นายเบิ้ล
เบิ้ลสู้สู้
เอา
เดียวมันเนี่ย
บล็อกมันแยกพอดีเลยเมื่อกี้ขอให้เบิ้ล
ทุกคน
ลุมพี่ต้า
พร้อมพีชีพเพื่อจัดการพี่ต้าไหม
พร้อม
เลยมีคนจ้องจะลุม
ทำไม พี่ตาเก่งจัง
อยู่แล้วครับ
ถวายดวงใจเลยสักกยูเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
สามคนเลยเหรอ
ทำไมรวมกันสามคนอะเฮ้ยแยกกันก่อนไหมแยกกันก่อนไหม
เย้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 
อ้าวเพชรตาย
มองไม่เห็นไปงี้
ขอโทษนะ
อะไรเหรอ
กินน้ำอยู่เลย
ไปกันเลย
ไมเนอร์เอ้ยพี่ไม้
ไม่ได้เลย
ไอ้เบิร์ดมาทำไมมันเอากูแล้วไง
พี่ตี
มันเอากูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ชนกันพี่ตี
ไม่มองไม่เห็นพี่ต้าเอาไป
ไม่อยากจะแกล้งกูเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ภูมันเซียนว่ะ
พี่ต้ารู้จักผีผักไหม
เอาตายเอง
พี่ต้ารู้จักผีผักไหมพี่
ผีผักไม่เอาอ่ะไม่ชอบกิน
อะไรผีที่ผักนี่
เฮ้ย
เบ้
โดดไม่ถึง
เอาตายแล้วเหรอ
โหดูปาก
ตัวปาก
ไอ้กูไปขยี้ไม่เหรอเมื่อกี้
ไปยี่ไป
ไอ้บูมผมคืนไหม
ชื่ออะไรครับบีบีเบียครับ
เฮ้ย
ดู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 
เรียบร้อย
ไอ้ต้องชนะ
พี่ต้าภาพตัดไอ้เหี้ยพี่ต้าภาพตัด
ไอ้เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
พี่ตาจอดับมากกว่า
เฮ้ยตรงนี้โล่งเลยอะบล็อกตรงนี้โคตรโล่งอะ
ไม่มันจะเผาไปทางโลกไม่
คุณเบสครับคุณเชียร์ใครครับตอนนี้
ผมเชียร์พี่ตีครับ
ผมงั้นผมเชียร์
พี่ตาครับ
พี่ต้าตายไปแล้วครับ
ตายหาไปแล้วฮะ
ไม่ต้องพูดครับคนตายก็อยู่ส่วนคนตายครับเราจะไม่พูดถึงคนตายครับ
เดี๋ยวก็ตาย
เอาดีเอาดีเชียร์พี่ตีเอาดีเชียร์พี่ตี
พี่ตีต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
ฟิล์มล่วงไปแล้ว
ร้อย
พี่กลัวผมจะถ่าย
คู่แข่งไปอีกหนึ่ง
ไอ้บูมพี่รู้พี่เองว่าเองทำได้บูม
พี่ตีผมเชื่อมั่นในตัวพี่
พี่ตีเกือบล่วงเมื่อกี้ครับ
ไอ้บูมเดี๋ยวพี่ซื้อไอดีแจให้ถ้าเองชนะ
พี่ตี
ว่าจบกินนี้ไป
พี่ตีเดี๋ยวผมให้เงินไปกินชาบูกับเมียอีก
เอาว่า
บูมเดี๋ยวพี่ซื้อไอดีแจ
พี่ตีชนะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไอ้บูม
ตี2คะแนนแล้ว
พี่ตีไอ้เมื่อกี้ผมบิดนะ
พี่ตีโดดตายเลย
พี่ตีโดดเลยพี่ฮะ
พี่เบสเชื่อว่าแบบหลังจากจบคลิปนี้ทุกคนแม่ง
โอ้ยเอาโอเชียนเอาโอเชียน
ยังไงก็ได้มาคือพี่ชนะหมด
โอเชียน
นี่เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม
เลยเลยน้ำแข็งไม่เล่นมั้ง
เฮ้ยแบบนี้
โอ้ย
ใครร้องเพลง
เด็กบ้านใครครับ
ไว้ไปได้นะน้อง
โอ้ย
คุณเอ็มไม่นี่ค่ะ
อุ้ยนี่เลยนี่เลย
พี่เบส
ไอ้มองไม่เห็น
ไอ้ยูนี่มองไม่เห็นเออ
รวบไม่ได้
ผมมารวมตรงกลาง
รวมมิตรรวมมิตร
ไม่
เอาพี่ตีล่วงไปแล้ว
โชว์แม่งโคตรแย่อะ
ขออย่างนึงทำร้ายพี่
พี่ตีไง
เดี๋ยวไปตายไปแล้ว
คนทำร้าย
มันย้อน
ใครทำร้ายพี่ตี
พี่แต่ใจ
เอง
ไอ้เฟ
เฮ้ย
และโดน teleport
น้อง teleport เนี่ยก็
เตรียมโหด
เรียบร้อยตัวตึงตายแล้วตัวตึงตายแล้ว
พี่ตั้งชนะ
มันตึงไม่พอมันตึงไม่พอ
ไม่ผม ไอ้สองพี่น้องนี่มันว่ะ
พอเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะติดมุม ไม่นะลาก่อน ลาก่อน
เบมีสิทธิ์รอด
ไม่
ไอเบสที่อายุไข
ติดมุมตาย
ตุเย่
ติดมุมตาย
กูได้แต่ที่สี่ได้แต่ที่สี่
ผมบอกแล้วเล่นเก็บมากันได้
เอาแล้วไงศึกระหว่างสองพี่น้องกับชายชรายอีกหนึ่ง
คุณ
ใช่ใช่
ชายชา
โอ้
บอกชายชาตรีก็ได้
เอาแล้วไง เอาแล้วไงเหลือเด็ก
ไอ้ภูมิอยากได้ไอ้แท้ไหมภูมิ
พี่ต้าพี่ต้าไปเปล่าพี่
ไปไหนเล่า
ได้นะโอ้พี่ต้าหลังพี่พี่ต้า
ไม่เอาไม่เก็บมันเสี่ยง
พี่สาวๆอยู่ข้างล่างเลยเมย
โอ้ยลอยแก้ว
เฮ้ยเชียร์พี่ต้าสิต้องเชียร์พี่ต้า
ไอ้ภูมิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ต้าชนะเยอะแล้วภูมิสู้
พี่ซื้อไอ้ดีแท้
อ้าวทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะตอน
ไอ้ภูมิเดี๋ยวพี่
เป็นร้อย
ซื้อไอ้ดีแท้ให้ภูมิเอาไหม
เมย
ว่าๆทีพีอ่ะ
พี่ผมตั้งใจอยู่
สปาพีพี
ไม่กูว่าทำอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าว่ะ
อย่าไม่เอา ล็อกให้นะ
ไม่เนอะ
ไอ้ภูยังไม่ตาย
ATP พี่ต้าไปดิ
เนี่ย
ยาวมันเหลี่ยมกันแล้วไงอะไรอ่ะทำไมไม่เอาหยุดนะ
ไม่พี่ผมไม่ทำผมไม่ท
ไม่ทำ
ไม่ใช่ไอ้ภูมิเมื่อไหร่จะล่วง
เฮ้ยเร่งความเร็ว
เอ้ย
ไปละ
น้อง
ไอ้ภูมิดีแท้เองทำให้พี่ผิดหวัง
ำโอ้โห
ศักดิ์ศรีค้ำคอจริง
ภูมิบอกกูจะบีบคอมึงอีก
ต้าพี่จะชนะเยอะไม่ได้นะ
จริง
ไปรอบสุดท้ายไหมรอบสุดท้ายไหม
แล้วสุดท้าย
เอาเริ่มร้ายอ่อนให้ก็ได้น้องๆไม่เดี๋ยวน้องๆงอน
อ้าวพี่ต้าคู่แข่งเก่า
ให้โดดล่วงเลยไหม
เอาได้ไงได้ไงโดดล่วงเลยไหม
ตอนนี้กูก็ชนะบ้างไอ้
ทำไมอยู่ๆเขาเงียบวะ
ไอ้โชว์ไอ้
จริงจังจริงจังเกมมิ่ง
ตาเล่นนะ
ทุกคนเงียบโดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่ได้หลับหรอก
พี่ต้าคนขี้โม้อะ
พี่ผมขำไม่หยุดเลย
เฮ้ยพี่เบย์ไอ้นี่พี่ลองเดินถอยหลังดูถอยหลังดู
อย่าหาท
อี
เบิ้ลเสียงเบาเบิ้ล
แต่พี่เบิ้ลน่ากลัวเมื่อกี้มันแบบมีคนกรี๊ดออกมาจาก
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่แบบนี้
กรี๊ดแบบนี้เขาเรียกสาธิตเขาเรียกสาธิต
ำฉันรู้สึกฉันคิดไป
พี่ตี
ฉันรู้สึก
ไม่นะพี่ตีพี่ตีติดตาย
ไม่นะ
ว้าวว้าว
อ้าว
พี่ต้าทำไมโมพี่
เฮ้ยกระโดดไม่ติดกระโดดไม่ติดไอ้คีย์บอร์ด
เฮ้ย
เยอะหลุดเกมไหมเนี่ยโอ้โห
แย่ละ
เนี่ย
ง่วงนอนจังเลย
พี่ต้าระวังมี warp นะพี่
warp ทำไมเหรอ
warp อย่างเงี้ย
ทำอะไรเหรอตั้งไงโคตรโคตรโคตรแบบโคตรเลย
พี่ไอ้ดิ่งพี่ดิ่ง
ไอ้ชนะแล้ว
ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมฮัลโหล
เบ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 
อะไร
แปะแปะแปะ
เอามีเล่นอีกแล้ว
มาตา
ตาสุดท้ายนะ
มาตา
พี่เบขา
สวัสดีน้อง
เฮ้ย ไอ้สีชมพูตรงนั้นอ่ะตกเลยเหรอ
อ้าว
โคตรแย่
เฮ้ยแล้วมาจุกกันอยู่ทำไมสามคนเนี่ย
ผีผลักผีผลัก ผีกระชากผีกระชากผีกระชากพี่ต้าลูกผีกระชากพี่ต้า
อย่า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 
ผียังไม่ตาย
เดี๋ยวจะพูดไว้ให้อย่าเพิ่งเลยไอ้ ขอร้องล่ะอย่าคนเกลียดกันเลย
เพื่อนยา
อะไรบ้านใคร
บ้านใครอ่ะ
ใครวันเขา
แฟนพี่ตีอะเปล่า
ใช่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 
พี่ตีก็เปิดไมค์ด้วย
โอ้โห
โอ้ยายายา
เบิร์ดออกไปเบิร์ดไม่เอา
มันมา
อ้าว
ตัวป่วนเริ่มแล้วไปละ จะโดนตามมาทำไม
ไปไหนไปด้วย
ไม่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 
ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์
เรียบร้อย
เสียนะครับ
ไม่ไม่จะอยู่คนเดียวเว้ย
พี่เบย์ถ้าผมรอดตานี้ไปผมขายให้เลยพี่
อ้าว
อ้าว
ถึงใครกินเอ้าไอ้สัส
ว้าว เฮ้ยพี่ตายแล้วนะพวกเองต้องได้แล้วแหละ
T P
อย่า
ช้าๆแต่ก็ได้ใจความ
E P S
ขอร้องอย่า
ทูไมเนอร์คู
เฮ้ยสามคนนี้เขาเป็นแชมป์กันหมดแล้วนะ
เป็นแต่แชมป์
อ้าวแล้วบีลอยไปไหน
อ้าว
ใช้ item ใช้ item ใช้ item
item
เบโกไม่เบโก
นึกว่าโดนแกล้ง
นี่มัน แต่เราไปเจอกับคุณติแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกร Ender Dragon Ender Dragon
เฮ้ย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 
เอาว่าเอาว่า
ติดมังกรใส่ map ไปเลยตรงนี้
พี่ตีโทษทีนะพี่ตีโทษทีนะแต่แบบเนี้ย
อย่าอย่าทำร้ายพี่เลยขอร้อง
เอาว่า
แบบนี้ผมต้องชนะพี่
เงี้ยว
อ้าว
เรียบร้อย
เขางอนไปแล้วน่ะ เงี้ยว
อ้าว
พี่เบโปครับ
ไอ้เฮียเบใช้พลัง
เฮ้ยขอลองแบบ ไม่ตกดูดิอยากลองดูอ่ะ
1 ชั่วโมงนะ
ใคร VOP บ้าง
ไม่มี
นี่โชว์เซียนนี่โชว์เซียนโชว์เซียนโชว์เซียน
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
วาย
ไม่ถึง
ปิดคลิปครับคนได้แต้มเยอะสุดปิดคลิป
พี่ตา
น้องตา
ใครได้เยอะสุดเลี้ยงชา
เล่นอีกสักเล่นอีกสัก4 รอบนะ
ใช่เยอะสุดเลี้ยงชาบู
ใครได้เยอะสุดคนนั้นเลี้ยงชาบู
อ้าวเฮ้ย
จะเล่นอีกเนี่ย
เรา
โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับอยากให้มี EP 2ก็กดติ้ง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  บ๊ายบายครับ
อยู่เป็นชุดพี่ดี
น้อยขอโทษนะ